ตอนที่ 221 ปีนขึ้นแท่นบูชา ชายสองคนที่ถูกคุกคามพูดคุยกันมากมายแต่ก็ไม่มีประโยชน์ในที่สุดพวกเขาก็ทำได้เพียงเห็นด้วยอย่างไม่เต็มใจท้ายที่สุดหากพวกเขาไม่ได้ทำตามที่พูดเขาก็จะไม่ปล่อยพวกเขาไปจริงๆพวกเขาจะตายจริงๆเมื่อถึงเวลานั้นและพวกเขาไม่อยากตาย ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้แค่ทำตามคำแนะนำของภัยคุกคามและตกลงเท่านั้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาพูดล้วนไร้ประโยชน์และไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงเชื่อฟังคำสั่งของภัยคุกคามและพูดท้ายที่สุดในกรณีนี้พวกเขายังคงต้องเชื่อฟังคำสั่งของภัยคุกคาม อูเจอตงขู่ฟังเสียงยืดยาวของทั้งสองขมวดคิ้วอย่างฉุนเฉียวพวกเขาพูดเรื่องไร้สาระมาเยอะมากทั้งหมดนี้ล้วนไร้ประโยชน์แต่หากเจ้าบอกความจริงข้าจะยินดีมาก เมื่อได้ยินเสียงขู่ทั้งสองก็ตกใจรีบปิดปากและไม่กล้าพูดอีกต่อไปพวกเขารู้อยู่ในใจว่าการช่วยชีวิตเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะคนตรงหน้าคงโกรธแล้ว ตอนนี้ข้ากำลังถามคำถามเจ้าข้าหวังว่าเจ้าจะตอบคำถามได้อย่างง่ายดายและเรียบร้อยว่าใครคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเจ้า ผู้คุกคามจ้องที่พวกเขาและพูดช้าๆผู้แข็งแกร่งที่สุดคือผู้ที่ควรจะเป็นปรมาจารย์ทั้งสองพูดพร้อมกันแต่พวกเขาพูดในสิ่งเดียวกันและพวกเขาไม่ได้โกหกเพราะพวกเขาคิดอย่างนั้นจริงๆและไม่คิดว่าจะมีใครดีไปกว่าผู้เฒ่า แน่ใจหรือว่าไม่ได้โกหกข้าอูเจ๋อตงถามโดยจ้องมองเข้าไปในดวงตาของพวกเขา ข้าไม่ได้โกหกเจ้าอย่างแน่นอนสิ่งที่เราพูดนั้นเป็นความจริง ลืมไปเถอะเจ้ากำลังพูดไร้สาระอะไรกับพวกเขาฆ่าพวกเขาซะเจ้าสุนัขสีดำให้กำลังใจพวกเขาพวกเขาทั้งสองยังคงพูดคุยพล่ามเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงมันอุกอาจจริงๆข้ารู้สึกว่าทำได้หลังจากผ่านไป 2-3 วันและคืนข้ารู้สึกเหมือนกำลังลากเวลาซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมากและไม่น่าเชื่อถือด้วยซ้ำใช่ข้าก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของการฆ่าข้าพูดพล่อยๆทั้งวันไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาต้องการทำอะไรผมหมองคล้ำทั้งสองเส้นบนศีรษะของลูลูขยับเล็กน้อยและพูดอย่างเห็นด้วย เอาละในเมื่อพวกเจ้าพูดอย่างนั้นข้าจะฆ่าพวกเขาอูเจอตรงสูดจมูกจู่ๆเปลวไฟสีแดงก็แวบขึ้นมาในมือของเขาเปลวไฟเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดก็กลายเป็นมังกรไฟยาว10 เมตรพุ่งเข้าหาทั้งสองเปลวไฟพุ่งตรงไปยังทั้งสองคน เดี๋ยวก่อนอย่าฆ่าพวกเราแม้ว่าเจ้าจะฆ่าพวกเราเจ้าก็จะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมนั่นคือทั้งหมดที่เรารู้ทั้งสองเต็มไปด้วยความคับข้องใจและตะโกนขอความเมตตา ตูม อูเจอตรงเคลื่อนไหวเพื่อทำให้พวกมันตกตะลึงเพราะทั้งสองรู้สิ่งต่างๆเพียงไม่กี่อย่างและพวกเขาไม่ได้ทำให้พวกเขากลัวอีกต่อไปพวกเขายังคงต้องหาทางด้วยตัวเอง ลูลูเจ้าสุนัขสีดำเจ้าสองคนอยู่ที่นี่จ้องมองพวกเขาแล้วข้าจะออกไปดูข่าวอูเจอตงรู้สึกว่าไม่สะดวกที่ผู้คนจะเดินไปมาดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าถ้าทำคนเดียวการเคลื่อนย้ายคนสองคนไม่สะดวกจริงๆมีความเสี่ยงต่อการสัมผัสสูง ลูลูหมดหนทางเล็กน้อยและในที่สุดก็พยักหน้า เอาล่ะเจ้าต้องใส่ใจเรื่องความปลอดภัยและหากเจ้าเจออันตรายอย่าลืมแจ้งให้เราทราบเจ้าสุนัขสีดำสั่งเขาไม่เห็นด้วยแต่ไม่มีวิธีอื่นที่ดีเพียงเท่านี้สามคนก็แสดงร่วมกันก็ง่ายที่จะเปิดเผยที่อยู่ของพวกเขา ข้าจะทำ อูเจอตรงพยักหน้าและออกจากบ้านหินไป นี่คือบ้านหินเรียงกันเป็นแถวบ้านหินไม่เรียบไม่รู้ว่าซ้อนกันเป็นลวดลายอะไรดูแปลกมากเหมือนเป็นรูปขบวนแต่ดูไม่เหมือนเลยอูเจ๋อตงพยายามคิดออกแต่เขาไม่มีความคิดใดๆเลย สิ่งเหล่านี้ควรเป็นสิ่งก่อสร้างของชนเผ่าที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อหลายปีก่อนเป็นของโบราณที่มีเสน่ห์เข้าใจยากเข้าใจและไม่สามารถแยกแยะกฎเกณฑ์ได้ อูเจ๋อตงถอนสายตาและหยุดสังเกตโครงสร้างของบ้านหินโครงสร้างมีการเปลี่ยนแปลงไปมากและไม่มีใครเทียบได้ชั่วคราวไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ดังนั้นอย่าเสียเวลาศึกษาสิ่งเหล่านี้จะดีกว่า อูเจอตงรีบเดินไปยังทิศทางของแท่นบูชาภูเขาปูโจว แต่ในขณะที่เขาเดินเขาได้พบกับผู้เฒ่าแห่งเผ่าเทพผู้อาวุโสจือหยางในพื้นที่ต้องห้ามของเล่ยเจ๋อ เขาสวมชุดสีดำรูปร่างอบอ้วนเรือนร่างโค้งมนกลิ่นหอมเย้ายวนดวงตาคู่สวยที่พยายามมองไปรอบๆขาเรียวยาวของเขาแกว่งไปมาเบาๆซึ่งมีเสน่ห์เป็นพิเศษและทำให้ผู้คนดูรอบๆเขาอดไม่ได้ที่จะอยากสัมผัสขาหยกของเขา ด้วยผ้าคลุมผมสีดำสนิทขนตายาวผิวขาวใบหน้าเมล็ดแตงโมละเอียดอ่อนและใบหน้าที่สวยงาม เนื่องจากเสื้อผ้าสีดำและการแสดงออกที่จริงจังเขาจึงดูลึกลับเป็นพิเศษและมีอารมณ์ที่สูงส่งและสง่างามเขายืนอยู่ที่นั่นพร้อมกับดาบยาวสีขาวอยู่ในมือ อูเจอตงมีภาพลวงตาอยู่เสมอว่าเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์เทพเจ้าดูเหมือนจะค้นพบตัวเองแล้ว มันควรจะเป็นภาพลวงตาอูเจอตงปลอบใจตัวเองแต่ยังคงมีความกังวลอยู่เล็กน้อยไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็ควรระมัดระวังไว้ดีกว่า อูเจอตงไม่ได้พูดอะไรแต่ยังคงเดินไปข้างหน้าต่อไปเขารู้ดีว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเป็นการดีเสมอที่จะระมัดระวังหากเจ้าไม่ระวังตัวตนของเจ้าจะถูกเปิดเผยและมันจะเป็นการต่อสู้อีกครั้งถ้าเจ้าไม่เผชิญหน้านี้ไม่ใช่สิ่งที่ดี เขาหลบอย่างระมัดระวังไม่สบตาเขาระวังทุกอย่างโดยทั่วไประวังและยังต้องระวัง เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าถึงรู้สึกเสมอว่ามีคนจ้องมองข้าอยู่ความรู้สึกนี้มันแปลกๆเกินไป เจ้าหญิงกวาดสายตาไปทุกที่เขาสวยและใครๆก็รู้ว่าเขาสวยผู้คนจำนวนมากที่นี่ต่างจ้องมองไปที่ความงามของเขา เขารู้และก็ชอบความคิดเห็นแบบนี้แต่สิ่งที่แปลกก็คือมีหน้าตาที่รังเกียจเขาอยู่เสมอ เขาจำคนคนหนึ่งเมื่อนานมาแล้วคนคนนั้นคืออูเจอตง ข้าเห็นมันในพื้นที่ต้องห้ามเล่เจออาจเป็นเพราะเขากินไปครั้งหนึ่งซึ่งทำให้เขารังเกียจเขา ตอนนั้นเขาพร้อมจะพากลับบ้านแต่กลับถูกฆ่าตายซึ่งเป็นเรื่องที่อุกอาจจริงๆเขาไม่เคยประสบความสูญเสียเช่นนี้โชคดีที่เขามีโคลนมากกว่าหนึ่งและอีกหนึ่งโคลน พละกำลังของเขาไม่แข็งแกร่งแต่ก็ไม่ได้อ่อนแอและเขาก็มีร่างโคลนมากมายโคลนนิ่งทำอันตรายเขาเพียงเล็กน้อยตราบใดที่มีโอกาสร่างโคลนนี้ก็จะถูกกลืนหายไปเมื่อถึงเวลานั้นความแข็งแกร่งของเขาจะยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นแข็งแกร่งจะไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเขาในเวลานั้น อูเจอตงข้าจะพบเจ้าไม่ช้าก็เร็วและจะฆ่าเจ้าเจ้าหญิงสาบานกับตัวเองว่าไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องกินร่างอันล้ำค่าของอูเจอตงแม้ว่านางจะเป็นคนที่ถูกไล่ออก แต่นางก็ไม่ควรประมาทการช่วยชีวิตมีหลายวิธี อูเจอตงเจ้าตายแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้มุมปากของนางก็ยกขึ้นเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยยิ้มที่ชั่วร้ายและมีเสน่ห์และใบหน้าที่ละเอียดอ่อนนั้นก็สวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งขึ้นและผู้คนก็อดไม่ได้ที่จะมองดูอีก 2-3 ครั้ง คนดึกดำบรรพ์ที่ติดตามเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์พระเจ้าต่างประหลาดใจอย่างลับๆเจ้าหญิงแห่งนั้นงดงามจริงๆพวกเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงที่สวยขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ผิวขาวและอ่อนโยนและดูอ่อนนุ่มถ้าสามารถกอดนอนได้ก็จะคุ้มในชาตินี้ ตัดเขาตะคอกอย่างเย็นชาโดยคิดว่าคนดึกดำบรรพ์เหล่านี้เป็นเพียงผิวเผินและน่าเกลียดจริงๆจริงคิดจะกินเนื้ออหงกล้าดียังไง ไม่ส่องกระจกดูว่าหน้าตาเป็นยังไงน่าเกลียดไปหมด เขาดูน่าเกลียดกว่าอูเจ๋อตงเสียอีก ไม่ลองคิดดูให้ดีอูเจ๋อตงเป็นคนผิวขาวและสะอาดแต่เขาก็ยังดูดีทีเดียว ในตอนแรกดูเหมือนว่าเขาจะชอบรูปลักษณ์ภายนอกของเขาและคิดเพียงว่าจะปล่อยให้เขาเป็นร่างกายแต่น่าเสียดายที่เขาถูกเขาฆ่าซึ่งเป็นสิ่งที่โชคร้ายที่สุด เฮ้ ถ้าข้าได้เจอเขาอีกครั้งข้าจะไม่มีวันให้อภัยเขาเลย ความลับที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเขาข้าต้องการมัน องค์หญิงเมื่อไหร่เหล่าทวยเทพจะมาทันใดนั้นชายผู้มีหนวดเครายาวสีขาวก็ลงมาจากท้องฟ้านี่คือผู้เฒ่าแห่งแท่นบูชาภูเขาบูโจว เขารีตาและรู้สึกอยู่เสมอว่าตาของเขาไม่สามารถลืมได้และเขาไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หนวดเคราสีขาวมีความยาวเป็นพิเศษและห้อยลงไปถึงท้อง แม้ว่าเขาจะหรี่ตาแต่เขาก็รู้สึกแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงดวงตาของเขาแหลมคมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและตกตะลึงในดวงตาของเขาเหมือนกับนักล่าที่มองเหยื่อของเขา ชายชราคนนี้ไม่ธรรมดาอูเจอตรงคาดเดาง่ายๆชายยชราคนนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดอย่างแน่นอนตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเชื่อฟังเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุเทพเจ้าแต่รูปร่างและการกระทำของเขาไม่เต็มใจที่จะโดดเดี่ยวอย่างแน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเปิดเผยความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยของเขาโดยไม่ตั้งใจเขามีการตรวจสอบและความลับของตัวเองอย่างแน่นอน ท่านผู้เฒ่าโปรดอย่ารีบร้อนการมาของเทพเจ้าต้องใช้เวลาพอสมควรอย่ารีบรอช้าๆห้องโถงสังเวยที่ข้าขอให้เจ้าเตรียมไว้พร้อมหรือยัง เจ้าหญิงแห่งเทพเจ้ากล่าว รออีก 2-3 วันพิธีบวงสรวงสวรรค์ก็จะสำเร็จสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือรอไม่ต้องกังวลอย่างไรก็ตามยังมีคนแก่หัวแข็ง 2-3 คนที่ต่อต้านอยู่ที่แท่นบูชาข้าไม่รู้ว่าเจ้ามีวิธีจัดการกับมันหรือเปล่า นางยังเป็นผู้หญิงบ้าอยู่หรือเปล่าเจ้าหญิงกล่าว ใช่มีเพียงนางเท่านั้นที่ยังดื้อรั้นข้าสงสัยว่าเจ้าหญิงจะทำอะไรได้บ้าง ข้าจะไปดูเจ้าหญิงกล่าว แล้วองค์หญิงล่ะผู้เฒ่าประสานมือของเขาและทันใดนั้นก็กวาดสายตาไปยังสถานที่แห่งหนึ่งดวงตาของเขารีลงและมองผ่านสถานที่ที่ตรงหัวมุมเพราะเขารู้สึกอยู่เสมอว่ามีตาคู่หนึ่งคอยจ้องมองที่นี่และเขาไม่รู้ว่าใครกล้าเพื่อสอดแนม เจ้าหญิงพูดขึ้น เขามองไปก็ไม่เห็นใครเลย ผู้เฒ่าขมวดคิ้วและค้นหาอย่างระมัดระวังแต่ไม่เห็นว่าข้อสงสัยของเขารุนแรงเกินไป ไม่มีใครอยู่ที่นั่น สิ่งที่เจ้ากำลังมองหาเจ้าหญิงกวาดสายตาไปตามสายตาของหัวหน้าทีมแต่ก็ไม่เห็นใครเลย ไม่มีอะไรหรอกข้าแค่คิดว่าทิวทัศน์ที่นั่นดีผู้เฒ่าส่งมอบและถอยกลับอย่างช้าๆมันเป็นเรื่องแปลกเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์เทพรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติตอนนี้นางก็รู้สึกว่ามีคนอยู่ที่นั่นดวงตาของผู้เฒ่ามองเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีคนอยู่ที่นั่นแต่หลังจากอ่านแล้วก็ไม่พบใครเลยแม้ว่าเธอจะไม่สามารถบอกเหตุผลว่าทำไมไม่มีใครแต่พวกเขาก็คิดสิ่งหนึ่งและนั่นคือความเข้าใจอันลึกซึ้ง ถ้าเพียงแต่ตัวเองผิดก็สมเหตุสมผลแต่ผิดทั้งคู่ซึ่งค่อนข้างจะอุกอาจเล็กน้อยมีคนอยู่จริงๆเหรอ แต่แล้วผู้คนล่ะ ไม่ได้ดู นี่มันแปลกมากคิดว่ามันเหลือเชื่อแต่ก็ยังจับตาดูมันอยู่ จากนั้นเขาก็พาผู้คนไปที่แท่นบูชาของภูเขาบูโจเพื่อจัดการกับผู้หญิงที่บ้าคลั่ง ฮู้ฮู้ เมื่อกี้อูเจอตงไถเหลาไปในหินและกองมันไว้บนบ้านหินพวกเขาจึงมองไม่เห็นโชคดีที่เขามีไหวพริบ อูเจอตงแอบยกย่องสติปัญญาของเขา เขาเดินตามไปอย่างเงียบๆติดตามเจ้าหญิงไปยังแท่นบูชาภูเขาแท่นบูชาภูเขาปูโจคือเป้าหมายจะมีพิธีบูชาขอบพระเจ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ที่นั่นอูเจอตงยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างเงียบๆตามเจ้าหญิง ส่วนถนนไม่ซับซ้อนแค่รู้สึกแปลกๆเหมือนเดินไปรอบๆแผนที่ใครก็ตามที่เดินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในแต่มันไม่ง่ายเลย อูเจอตงตามมาอย่างเงียบๆเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ยอูเจอตงรู้สึกอยู่เสมอว่าเจ้าหญิงกำลังวงเวียนอยู่รอบๆเป็นไปได้ไหมที่เธอรู้แล้วว่าข้ากำลังติดตามอยู่ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะค้นพบตัวเองการเปลี่ยนแปลง72ครั้งนั้นทรงพลังมากด้วยวิธีการของเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์เทพมันคงยากที่จะค้นพบตัวเองอูเจอตงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และเป็นเรื่องปกติที่เขาไม่พบตัวเองการที่จะค้นพบตัวเองได้นั้นเป็นเรื่องไร้สาระล้วนๆเห็นได้ชัดว่าไม่มีอยู่จริง เดินตามมาจนสุดทางก็มาถึงแท่นบูชาภูเขาปูโจขนาดใหญ่แท่นบูชานี้ทอดยาวหลายร้อยฟุตและเบ่งบานด้วยความแวววาวอันจางๆความแวววาวนี้ทำให้ภูเขาปูโจทั้งหมดดูเคร่งอขรึมกว้างใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ราวกับว่ามีราชาผู้ไร้พระเจ้านั่งอยู่บนในบัลลังก์ ข้าไม่รู้ว่าแท่นบูชานี้มีประโยชน์อะไรอูเจอตงมองดูแล้วพบว่าไม่มีอะไรพิเศษแท่นบูชาบนภูเขาปูโจนั้นธรรมดามากเป็นเพียงภูเขาธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ แสงบนแท่นบูชาภูเขาปูโจทำจากวัสดุสำหรับการสังเวยแต่วัสดุนั้นเรียบง่ายมากไม่เพียงพอที่จะรองรับแท่นบูชาและไม่มีวิธีใดที่จะรองรับพลังบนแท่นบูชาได้ เจ้าหญิงมีรอยยิ้มบนใบหน้าของนางแค่ชอบพลังบนแท่นบูชาไม่ใช่แค่เพราะเวทมนต์ของแท่นบูชาเท่านั้นแต่ยังเพราะพลังที่แท่นบูชาแสดงด้วย นั่นเป็นสิ่งที่อยู่ยงคงกระพัน ในฐานะเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์แท่นบูชาเผ่าพันธุ์นี้เธอมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของแท่นบูชาการแข่งขันและใช้นางเพื่อทำให้ร่างกายของนางแข็งแกร่งขึ้นพลังลึกลับของแท่นบูชาทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างสมบูรณ์ นางไม่ได้วางแผนที่จะปล่อยให้เหล่าทวยเทพมาจะเชี่ยวชาญวิธีการสำหรับเทพเจ้าที่จะมาได้อย่างไรแค่หลอกผู้เฒ่าและบอกว่าเชี่ยวชาญพลังของแท่นบูชาแต่จริงๆแล้วนางไม่ได้เชี่ยวชาญมันเลย เกิดอะไรขึ้นที่เหล่าเทพมามีความสำคัญมากกว่าการแข็งตัวของเนื้อหนังของพวกเขาเองถ้ามีมันเป็นอุบัติเหตุแน่นอน หัวใจของเจ้าหญิงเผ่าพันธุ์ก็บ่นอยู่เสมอ เจ้าหญิงเจ้าอยู่ที่นี่บนแท่นบูชาของเทพเจ้ามีชายชราหลายคนทักทายเจ้าหญิงแห่งเทพเจ้าด้วยความเคารพ ใช่เจ้าหญิงพยักหน้าและพูดว่านางที่บ้าคลั่งคนนั้นยังดื้อรั้นต่อต้านอยู่หรือเปล่า เป็นเพียงการที่นางและคนอื่นๆอีก 2-3 คนกำลังดิ้นรนเพื่อสนับสนุนมันและคนอื่นๆก็เชื่อฟังชายชรากล่าว ขอบใจเจ้าสำหรับการทำงานหนักของเจ้าเจ้าหญิงตบไหล่ของชายชราแล้วพูดว่าที่เหลือให้ข้าจัดการเถิดแล้วเจ้าจะทำได้ ใช่แล้วเจ้าหญิงชายชราโค้งคำนับและออกไป เจ้าหญิงเดินเข้าไปในแท่นบูชาร่างกายของนางเปล่งประกายด้วยความสุขใสอันศักดิ์สิทธิ์ราวกับนางฟ้าในเวลาเดียวกัน จบตอนที่221